เขาจะอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
อะไรล่ะครับ
ข้าวจี่ไม่ใช่
กูจะกระจีอะอะไรแบบนี้อะคือยินวอมันต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ เราจะมา react อะไรคุณเจน
เราจะมา reaction นะคะ ดอกนีออนรอรักนะคะ ของหยินวอร์นั่นเองทุกคน
ใช่ ก็มาดูกันว่าใน teaser หยินวอนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชอบพี่วอจัง
ความฝันของเด็กบ้านนอกที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพจังผม ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้านบ่เคย
คิดถึงสภาพแบบหนูหิน
ว่าโศกชะตาสินำพาให้มาพบเจอ ความหัก
เหี้ยที่เขาบอกส่งผม
รวยแล้ว
นี่คือฟ้าคราม ลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
รวยสักทีนะ
เอออุ้ย
เดี๋ยวคุณได้ชดใช้แน่นอน
อุ้ยพี่วอเขาดีสุด
เขาสูง
คุณทำแบบนี้ได้ไง
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงงานชุดชั้นใน มันไม่ใหญ่พอสำหรับตุ๊กตาหรอกนะ
โอ้ย
ไม่ที่กูขำเขาเป็นเพื่อนกับแก๊งพี่หวีอะ
คุณคงเห็นแล้วใช่ไหมครับข้าวจี่
ข้าวจี่
คนอย่างผมก็ไม่ได้ perfect
มันก็ถึงเวลาที่คุณฟ้าครามจะต้องลืมเขาแล้วล่ะครับ
ข้าวจีอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
อะไรล่ะครับ
ข้าวจี่ไม่ใช่
กูจะกระจีอะอะไรแบบนี้อะคือหยินวอมันต้องแบบตีกันปะอุ้ยมึงหยินวอมันต้องตีกัน
แฟนเธอเนี่ยดูไม่ทันโลกเลยนะ
ไม่ได้
เกลียดอะ
อันนี้เจ้านายผม
มึงเห็นชื่อคาราโอเกะไหม
เป็น
พลอย
งานดีเด่นประจำเดือนนี้
เดี๋ยวกูต้องมีข่าว
ความสุขของคนใช้แรงงานแบบผมอ่ะคงเป็นการได้ฝันกลางวัน
อุ้ย
คุณชอบผมหรือเปล่า
ไม่ชอบค่ะ
จะบอกว่า
แล้วก็หยุดฝันว่าคุณฟ้าครามเขาจะเอาเธอเป็นแฟน
อุ้ยแรงมากทำไมความกินพูดแบบนั้นล่ะ
เรื่องของเธอกับเขาน่ะมันจะแค่ละครหลังข่าว
ใช่
งั้นผมจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้
โอ้ยคำพูดนี้อันนั้นหรอกูจะเป็นมัมมี่ข้าวจี่เท่านั้นกูจะเป็นมัมมี่ข้าวจี่เท่านั้น
มันก็เขินวะ
มัมมี่ข้าวจี่เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูดอกนีออนรอรักนะคะเราก็รู้สึกว่า
มันน้อยอะ
มันแบบมันเหมาะกับพี่วอมากการพูดภาษาอีสานน่ะ คือชอบมากมึงแล้วคือทุกคนที่แบบเป็นสีสันในเรื่องคือจีเจิงกันเรื่องมา perfect
แล้วใครที่เคยแบบได้คือหยินอะเคยพูดกับพี่วอว่าแบบว่าเหมือนประมาณแบบคือ นอกเรื่องอะชีวิตจริงอะพี่วอไม่มีทางทำหน้างูขนาดนั้นได้กูแบบเออจริงแล้วแบบต้องเจอในซีรีส์เท่านั้นแล้วกูแบบตอนที่ไปหยิบไอ้ตรง่ไอ้ไอ้เปลือกตรงตากูแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม เออเออเออ ใช่ ใช ข้าวจี ข้าวจีอยู่นิ่งๆนะแล้วก็หยิบกูแบบอะไรอะนี่ไม่ใช่หยินวอ
จริงๆนะ วอไม่ได้โดนเส้นมานะแต่แบบ
ไม่คืออันเนี้ยคือกูไม่ได้
กูเขิน
คือคือกูไม่ได้วายอะไรคือเออเขาสมบทบาทมันสามารถแยกได้ว่าอันนี้คือหยินวออันนี้คือข้าวจี่ฟ้าครามเอ้ยต้องฟ้าครามข้าวจี่ฟ้าครามข้าวจี่แล้วก็ขอยินดีกับคุณหยินด้วยนะคะที่เขาอะได้เป็นคนรวยสักที
โดนบาดเออ แยก จึงจอน ตีนะครับ ขอข้อจี เป็นคนรวยสักที แต่ชื่อคาราโอเกะอะเปลี่ยนได้ไหม
เออเปลี่ยนชื่อคาราโอเกะได้ไหมใครคิดไปเปลี่ยนพลอยอะไรไม่เอากูงงมากตามติดตลอดไม่เข้าใจเป็นอะไรกับคนชื่อพลอยแล้วอีกคนที่บอกเลิกอ่ะมันชื่ออะไรไปตัดออกไม่ต้องชื่อพลอย
ไม่มีคนคนที่บอกเลิกไม่ได้ชื่อพลอย
นี่ฟังนะ ฟังนะไม่ได้ไม่ได้ชื่อพลอยอะไรก็แล้วแต่ขอไม่ใช่พอพานได้ไหม
ไม่ใช่
แพรพลอยพิมพ์อะไรเงี้ยไม่เอาได้ไหมตัดออกพอพานน่ะไม่ชอบแล้ว
ไอ้พิมพ์ พี่ ชื่อพี่พี่ราบพี่รุ
แล้วแล้วเกลียดมากแบบเธออ่ะเป็นแค่ลูกของช่างทำชุดชั้นในมันใหญ่ไม่พอหรอกนะมึงจะเอาใหญ่ขนาดไหนมึงจะเอาใหญ่ขนาดไหน
เออเกิดเป็นใจ คนเจ้าของผลิตเครื่องบิน
มึงจะเอาแบบว่า
เครื่องผลิตเครื่องบิน
เออมึงจะคนไปเรียนเครื่องบินเลยเหรอใหญ่พอไหมเครื่องบินใหญ่สุดแล้วนะจริงถ้าถ้านั่นเรือไททานิกนะเรือไททานิกเลย
ใหญ่พอไหม ซีโอมัน แต่ว่า แต่ว่าซีโอผลิตเครื่องบินก็ไม่ได้มามองมึงนะจริงอ่ะกลับมาที่เรื่องไม่กูเรื่องนี้อ่ะแบบมันขับหลายเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวมึงมึงนอกเรื่องมาก แต่ อ่าแต่เอาง่ายคืออ่าโดย story ก็คือเหมือนแบบว่าเรื่องเรื่องค่อนข้างดำเนินว่าแบบเออเป็นเขาเขาเรียกอะไรนะตอนนี้มันมีปัญหาแค่เรื่องของระดับคนงานคือระดับของเพื่อนๆพี่วอสภาพแวดล้อมของเขาจี่ที่เขาแบบโอ๊ยสิ่งที่คุณเป็นมันเป็นไปไม่ได้
มันหวานฉ่ำ เออชนชั้น ระดับ คนคนงานใช่ วอ ลอม เออ มัน มันเป็นความฝันกลางวัน
ใช่มันเป็นความฝันกลางวันใดๆแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็น part ของฝั่งพ่อแม่
ของความว่ามัน
ของฟ้าคราม ว่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยกับการที่อยู่ๆลูกเขาอะที่ชอบผู้หญิงแล้วอยู่ก็ turn มา
เออผู้ชายแล้วก็
ชอบผู้ชายเพราะอะไรหรือว่าจริงๆแล้วคือแค่ชอบนิสัยคือขอแค่นิสัยเขาโอเคเราก็แบบ
เออ โอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคด้วยเปิดใจ
ใช่ก็ไปติดตามในดอกนีออนรอรักนะคะซึ่งมาเดือนตุลาคมนี้นะคะแต่ไม่ได้บอกช่องว่าจะลงทางไหนบ้างก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอต่อไปทุกคนก็ต้องรอต่อไปแล้วก็สำหรับใครที่ชอบอ่าอันนี้
ใช่ ไม่ได้บอกช่องทางไม่ได้บอกเวลาด้วย ใช่
teaser นี้เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านบนด้านล่างกระท้ายคลิปแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้เว้นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย